ให้พอดี ให้เท่ากับก็ได้ ให้เท่า กับ ราคา ราคา สินค้า เขียนเสร็จแล้วทำไงคะ เขียนเสร็จแล้วทำไงคะ อ่า underline one line or two line ค่ะสองเส้นสวยๆใช้ไม้บรรทัดขีดคำสั่งเลย two line นะคะ อย่าเขียน curve มานะลายนะคะ straight line ตรงๆเลย เสร็จแล้ว ข้อที่หนึ่ง number one เลขอาราบิก ข้อที่หนึ่ง โน้ตบุ๊ก teacher อยู่ตรงนี้นะข้อที่หนึ่งอ่ะข้อที่หนึ่งโจทย์ว่าไงคะ อ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ อ่ะ ดูคำถามนะคะเขาบอกว่าเขาจะซื้อกรรไกรนักเรียนดูภาพกรรไกรค่ะกรรไกรราคากี่บาท อ้าวกรรไกรราคาสิบสามบาทแล้วโจทย์ว่าไงนะคะ อ่าซื้อกรรไกรหนึ่งอันจะต้องให้เงินเหรียญสิบกี่เหรียญและเหรียญบาทกี่เหรียญข้อนี้นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นักเรียนก็ตอบเลย ตอบสวยๆตอบข้อหนึ่งพร้อมกันสิคะให้เหรียญสิบกี่เหรียญเพราะว่าโจทย์กำหนดเลยว่า ให้เหรียญสิบ หนึ่งเหรียญเหรียญบาท แค่นี้ค่ะนี่คือข้อหนึ่งไม่ต้องลอกโจทย์นะคะเอาโจทย์ไว้ดูเฉยๆบอกด้วยว่าทำโจทย์อยู่หน้าไหนอันที่หนึ่งตอบเสร็จแล้วก็ underline สวยๆนะคะ ทำหมดเลยมีทั้งหมดกี่ข้อคะ เจ็ดข้อไม่ต้องลอกโจทย์มาเอาเฉพาะคำตอบข้อที่หนึ่งนักเรียนก็ตอบเลย อ่าเขาถามว่า ให้เหรียญสิบนักเรียนก็เขียนเลยว่าตอบเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาท นะคะ เหรียญสิบบาท หนึ่งเหรียญ หอ เป็นอักษรนำนะคะหอรออียอนอเหรียญ อ่านักเรียนต้องเขียนลักษณะนี้ไม่ได้ให้ลอกโจทย์แล้วอย่าขี้เกียจนะคะเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญ ต่อไปเหรียญ เหรียญอะไรคะ เหรียญอะไรอีกคะถึงจะครบสิบสามบาท กรรไกรราคาสิบสามบาทเหรียญอะไรคะ อ่าเหรียญบาทค่ะ เอาให้ถูกต้องนะคะ เหรียญหนึ่งบาท สามเหรียญอ่าเลขสาม สามเหรียญนักเรียนอย่าลืม ตัวหนังสือและตัวเลขเป็นไงคะ ไม่ติดกันปล่อยให้มันหายใจนะใครเขียนติดกันมาจะให้ลบใหม่เลย อ่าเสร็จแล้วหนึ่งข้อ นักเรียนก็ทำต่อเลยข้อสอง ทำเองนะคะทำให้ดูหนึ่งข้อเชื่อเดินดูนะเอาสวยๆนะคะ โอ้โหนี่หัวหน้าตั้งใจมากเลยนะเป็นพระเอกเลยแล้วมนก็มาแรง ว่าไงคนสวย เอาสวยๆนะคะห้ามเขียนเหรียญผิดนะคุณบุษบาพร ชอบเขียนเหรียญผิดอ้าวเพื่อนเสร็จแล้วหนึ่งข้อตามที่เชื่อมาติด เขียนสวยๆนะคะตั้งใจเลยนะคะ โอ้ส่วนมากเสร็จหนึ่งข้อตามที่เชื่อมาติดๆแล้ว อ่าบางคนจะขึ้นข้อสองแล้วใคร number two แล้วคะใครจะขึ้น number two แล้ว start number two แล้วโอ้หัวหน้าเสร็จแล้วจะขึ้นข้อสองแล้ว ว่าไงคะคุณชายคนหล่ออ๋อจะขึ้นข้อสองเหมือนกัน อ่าว่าไงคะคุณณัฐวุฒิ เขียนเหรียญผิดไหมเนาะณัฐวุฒิเอาไปให้หมดนะคะพยัญชนะของเหรียญเยอะมากเลยสระเอียเอาไปให้หมดเลย วันนี้ท็อปมาแรงขึ้นข้อสองแล้ว ท็อปบอกว่าเรื่องจิ๊บจิ๊บ teacher เรื่องเงินผมชอบ นะคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ อ่า teacher ดูแล้วนักเรียนส่วนใหญ่ถึงข้อเจ็ดแล้วนะคะใช่ไหมคะ ถึงข้อเจ็ดหรือยังคะโอ้แล้วเขียนสวยด้วยไหนใครเสร็จแล้วครูพินิจ โอ้ส่วนใหญ่เสร็จหมดแล้วน่ารักมากเดี๋ยวไม่เสร็จไม่กี่คนเองไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาตามงานกับเพื่อนนะคะไม่เป็นไรอ่ะคนที่เสร็จแล้วลูกเบาๆเอาไปส่งงานที่ไหนดีนะอ้าวเอาไปไว้หลังมุมคนเก่งด้านหลังเลยไม่แย่งกันค่ะลูกเข้าคิวน่ารักมากเลยอุ้ย I happy today น่ารักมากเลยวางแล้วกลับที่ค่ะ